สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็กๆของเราครับ ช่อง LSW เด็กผีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยในเรื่องของหลังเกมนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซครับ ในการเปลี่ยนแปลงกุนซือ เฮ้ยบอลเปลี่ยนเกมเอ้ยบอลเปลี่ยนโค้ชมันมีจริงครับเพื่อนๆ เมื่อคืนนะครับผม โอ้โห ถ้าใครได้ดูสดนะ ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ใจอย่างหนึ่งเลยสำหรับผม ในเรื่องของวิธีการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ในเรื่องของการทำเกมรุก ในเรื่องของการ pressing มันดีขึ้นจริงๆเพื่อนๆ มันดีขึ้นมากๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืน เราพูดถึงจังหวะนะครับผมในแต่ละ จังหวะที่เกิดขึ้นในเกมที่ผมชื่นชอบแล้วกันนะครับผม จังหวะแรกเลยนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือในเรื่องของการ เล่นเกมรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ การเล่นเกมรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นดีขึ้นจากยุคของโอเลกูนาโซชาค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ high press นะครับหรือว่าการ ตัดบอลกลางสนามแล้วสวนกลับเร็ว ผู้เล่นทุกคนนะครับเหมือนกับมีในเรื่องของ passion ในการเล่นมากขึ้น มีในเรื่องของการวิ่งในระยะที่ไม่มีบอล มีในเรื่องของการเข้าสกัด หนักหน่วงขึ้น มากกว่านะครับผมตอนที่โอเลกุโอเลกูนาโซชานั้นเป็นผู้จัดการทีมซะอีกนะครับราล์ฟ รังนิกนะครับได้วางแผนหรือว่าได้นำแผนที่ ทุกคนชอบพูดถึงว่าเฮ้ย แมนยูไม่ press แมนยู press น้อยแมนยู press ไม่ดี นำแผนการ pressing ตรงนี้เข้ามาใส่ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ ค่อนข้างจะดีเลยในการซ้อมแค่หนึ่ง session ซ้อมแค่หนึ่งวันนะครับเพื่อนๆแมนยูเล่นได้ขนาดเนี้ย กับทีมที่ เล่น press ไม่ดีเลยมาตลอดทั้งฤดูกาล เออสองสามสี่เดือนห้าเดือนที่ผ่านมา แมนยูเล่น press ไม่ดีเลยแต่เมื่อราล์ฟ รังนิกเข้ามาแค่ หนึ่งวัน ซ้อมแค่หนึ่ง session ทำให้แมนยูเล่น press ได้ขนาดนี้ ผมยอมรับเลยครับ อาจารย์ราล์ฟจริงๆเป็นจารย์ราล์ฟได้เลยอ่ะคือแบบโอ้โห จะ press แบบ press จริงจังเลยอ่ะแต่ว่า <coughs> ในการ pressing ตรงนี้ ในการ high press ตรงนี้ เขายังทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังไม่ถึงขั้น pressing เหมือนกับลิเวอร์พูลหรือกับแมนซิตี้ที่เขาเล่นมานานแล้ว อันนั้นคือเขาวางรากฐานหรือวางระบบในการ press อะมานานละ สามสี่ ปีจนเขาได้ชื่อว่าเป็นทีมที่ press ดีที่สุดแต่แมนยูเพิ่งเริ่มแค่วันเดียวอะครับเพื่อนๆคิดดูสิ จากทีมที่ press ไม่ค่อยดีเลย กับ press ได้ ยกระดับการ press ได้ต้องพูดอย่างนี้ว่ายกระดับการ pressing ของตัวเองได้ค่อนข้างเยอะ เพราะระบบของราล์ฟ รังนิก อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบเลย เออในเรื่องของการ pressing บอลแนวบนบอลแดนกลาง หลังจากคลิปที่แล้วครับที่ผมพูดไปใครที่ยังไม่ดูกลับไปดูได้ ที่ผมอยากเห็นนะครับผมสิ่งที่ราล์ฟ รังนิกอยากอ่าอยากให้ราล์ฟ รังนิกทำ แล้วราล์ฟ รังนิกทำได้ในเกมนี้ก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้คริสเตียโนโรนัลโดครับ เล่นกับทีมของเราได้ ราล์ฟ รังนิกทำได้ครับ เขาใช้คริสเตียโนโรนัลโดในการ press แดนบน ร่วมกับ สาม แนวรุกได้เป็นอย่างดี ทำแผนเหมือนกับเกมที่เราเจออ่าอะไรนะที่ผ่านมา เจออาร์เซนอลที่ผ่านมา คือเขาใช้โดนะครับ ในการ ประกบหนึ่งตัว ตัวที่ไม่มีบอลนะ วงเล็บว่าโดต้องประกบตัวที่ไม่มีบอล ถ้าเกิดว่าโดวิ่งใส่ตัวที่มีบอลเมื่อไหร่ ตอนนั้นโดจะเหนื่อยครับ เพราะว่าถ้าบอลออกจากเท้าคนนั้นปุ๊บ เขาต้องวิ่งตามบอลไปหาอีกคนนึง ถูกไหม แต่เมื่อโดครับไม่ได้วิ่งใส่คนที่มีบอล แต่โดนะครับผมวิ่งใส่คนที่ไม่มีบอล คือเซนเตอร์อีกหนึ่งคนที่ไม่มีบอลปุ๊บ แล้วใช้ทางบรูโน่ เฟร์นันเดส หรือ อีกสองตัวที่เป็นปีกนะครับ เป็นมาคัส รัชฟอร์ด หรือจาดอนซันโช หรือทางแม็กโทมิเน่นะครับผมวิ่งใส่ตัวมีบอลแทน มันจะได้ความสดครับ เมื่อ บอลโดนปล่อยจาก นักเตะคนนั้นปุ๊บนะครับ มันจะเกิดการ pressing ต่อเนื่องก็คือคนนั้นสามารถวิ่งต่อได้ แต่เมื่อโดนะครับผม แต่ถ้านะ อันนี้คือเปรียบเทียบ แต่ถ้าเอาคริสเตียโนโรนัลโดวิ่งใส่ตัวมีบอลปุ๊บ เมื่อบอลถูกปล่อยออกจากผู้เล่นคนนั้น โดก็ต้องวิ่งตามถูกไหมวิ่งตามบอล เพราะว่าคนอื่นจะไม่ press ขึ้นมาสูง อันนี้ไม่เข้าใจว่าระบบเนี้ย ที่เราเคยทำอ่ะที่ให้โดวิ่งใส่คนที่มีบอลน่ะ มันจะทำให้โดเหนื่อย แล้วโดจะโชว์ฟอร์มไม่ค่อยดี แต่ถ้าเมื่อโดวิ่งใส่ตัวที่ไม่มีบอลปุ๊บนะครับ ปิดทางการจ่ายบอลของเซนเตอร์อีกหนึ่งคน แล้วใช้สาม สามตัวรุกอะ press พร้อมกัน วิ่งใส่ตัวที่มีบอลสองแล้วก็ประกบตัวอีกสองแล้วก็ ใช้ทางกองกลางแม็กทอมิเนกับทางเฟร็ดบีบเลย บีบใส่ปีกเลย อันนี้คือสุดยอดมากๆในการ pressing ตรงนี้ แล้วการคุมเกมนะครับผมผมบอกได้เลยว่าในครึ่งแรกที่ ขาของผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ล้า เราคุมเกมได้เป็นอย่างดีเลย ผมชอบการคุมเกมแบบนี้คือ ไม่ปล่อยให้ บอลเลยครึ่งสนามมามากเท่าไหร่ มันถึงจังหวะมีจังหวะผิดพลาดจริงๆที่คริสตัลพาเลซสามารถพาบอลเลยครึ่งสนามมาได้ แต่มันน้อยจังหวะมาก ส่วนมากแล้วเราจะเล่นในครึ่ง ครึ่งสนามนะครับผมทับทับฝั่งสนามของทางคริสตัลพาเลซมากกว่า แล้วใช้ ทาง ฟูลแบ็กเติมขึ้นด้านข้าง มาจ่ายบอลมาชิ่งบอลนะครับใน การทำเกมด้านข้างทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวา หรือเกมแดนกลางนะครับที่มีทางแม็กทอมิเนช่วยตัดบอล เฟร็ดช่วยตัดบอลแล้วทั้งสองตัวเนี้ย มึงไปกินลังแตนอะไรมาไม่รู้แม่งเล่นโคตรดีในการ pressing เล่นโคตรดีในเรื่องของการเติมเกมหรือการตัดบอล ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับการฝึกซ้อมหรือเขาใส่แท็กติกที่แม่งโคตรเทพโคตรฉลาดอะไรเข้าไป ราฟลังนิกแม่งเทพจริงนะครับซ้อมแค่หนึ่ง session นะครับซ้อมแค่หนึ่งวันแต่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นในเรื่องของการ high press เล่นในเรื่องของการตัดบอลเล่นในเรื่องของการ ครอบครองบอลได้ดีขนาดนี้ในช่วงเวลาครึ่งแรกนะ ส่วนนะครับผมสิ่งที่ผมชอบเรื่องต่อมาก็คือในเรื่องของ เขา กล้าที่จะใช้ผู้เล่น อย่างที่ผมพูดไปอย่างคลิปเมื่อกี้เหมือนกัน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ผมคิดว่า ราฟลังนิกจะใช้คู่กลางไม่ใช่แม็กทอมิเน่กับเฟดครับแต่เป็นทางดอนนี่กับทางเนมันยามาติดผมคิดว่าสองคนนี้ นำบอลขึ้นหน้าได้ค่อนข้างดีนะครับผมแทงทะลุได้ค่อนข้างดี จะทำให้เราไม่เสียบอลแดนกลางง่าย แต่ว่า <coughs> ทางราฟลังนิกครับ พลิกเลยพลิกโผความคิดผมมากเขาใช้แม็กโทมิเน่กับเฟดซึ่งถ้าเกิดเราดูแม็กโทมิเน่กับเฟดครับเราดูหลายเกมแล้ว เกมที่ ทางโอเลกุน่าโซชาคุมนะครับเขาไม่ได้เล่นดีอะไรขนาดนี้ แต่เขาสามารถปรับจูนอะผู้เล่นสองคนนี้ให้เล่นได้ดีขนาดนี้ ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม อันนี้คือสิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากๆส่วนนะครับสี่ตัวบน ผมไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากเซตเนี้ยถือว่าโอเคมากๆส่วนในเรื่องของนะครับผมการจบสกอร์ การสร้างเกมรุกในแนวหน้าเรื่องที่สามที่ผมชอบ คือ เขาไม่ได้ให้เขาเรียกว่าไง สองตัวมิดฟิลด์ตรงกลางหรือ อไม่ให้ปีก สองตัวนะครับอยู่ออกห่างขอบกรอบประตูมากนัก เออเขามีจังหวะที่แบบเมื่อเติมเกมนะครับฟูลแบ็กสองฝั่งเติมเกมปุ๊บ ปีกต้องหุบเข้าไปด้านในนะ รอจังหวะทำประตูอ่า แดนกลางสองตัวสี่ตัวอะไรก็ช่างแดนกลางสองตัวสามตัวนะครับบรูโน่ เฟร์นันเดสบางทีไปยืนตรงหัวกะโหลกเลยเฟร็ดแม็กทอมบางทีไปยืนตรงเส้นขอบประตูเลย อันนี้คือมันจะได้ในเรื่องของการ เติมผู้เล่นในกรอบเขตโทษนะครับในเรื่องของการทำสกอร์ได้ค่อนข้างดี สมมุติว่าอ่ะเตเลสได้บอลเตเลสเปิดเข้ามาโดโมงไม่ได้บอลฉลับไปที่บรูโน่ได้ซัดครับ เมื่อ อ่าดิโก้ดาโลคอสเข้ามา โดโมงไม่ถึงบอลทะลักไปถึงทาง จาดอนซานโชได้ยิงครับ อันนี้เห็นหลายจังหวะมากๆนะครับที่ ทางราล์ฟ รังนิกพยายามสั่งนักเตะนะครับผมให้ เวลาที่เราเติมเกมสูงๆแล้วอ่ะ คู่ คู่แดนกลางนะครับผมคู่แดนกลางเลยพยายามจะเติมเกมเข้าไปในในเส้นในในเส้นกรอบเขตโทษนะครับตรงด้านหน้าตรงตรงปากหัวกะโหลกเพื่อรอบอลที่ อาจจะแฉลบมา หรือการเคลียร์บอลไม่ขาดของทาง คู่ต่อสู้คริสตัลพาเลซ อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าในยุคของโอเลโกนาโซชาครับเราจะเห็นอะไรถ้าเกิดว่าเราเติมเข้าไปปุ๊บนะครับ มันจะมีเป้าอยู่ประมาณสามตัว มีบรูโน่ เฟร์นันเดส มีคริสเตียโน โรนัลโดมีมาคารัสฟอร์ดยืนตรงนั้นอะ แต่ว่าหลัง หลังแผงหลังแผงอ่า เลยเลยแผงเกมรับของผู้ต่อสู้มา แทบจะไม่มีเลย อย่างน้อยเอามีหนึ่งคนน่ะมีหนึ่งคนมีอาจจะมีเฟสอาจจะมีแม็กทอมเติมขึ้นไปยืนเป็นสี่ตัว แต่ว่าในยุคของราล์ฟ รังนิกครับเขาเติมเข้าไปค่อนข้างเยอะ ในส่วนของการเขาเรียกว่าเติมเกมสูงแล้วรอบอลคอร์สจากฝั่งด้านข้าง อันเนี้ย คือดีมากๆมันเห็นเขาลางๆของ ของบอลของเจเกนครอป มันมีเขาลางๆของ อ่าแมนซิตี้ ที่บางทีใช่ไหมกุนโดกันเติมเข้าไปยิงโดรี่เติมเข้าไปยิงอ่าทางอะไรล่ะฟาบินอ่า ฟาบินโยเติมเข้าไปยิงอะไรประมาณเนี้ยมันมีอย่างนี้ตลอดสำหรับบอลทีมใหญ่ถูกไหม คือกลางรับเติมเข้าไปจบสกอร์ แล้วสุดท้ายนะครับเราก็ทำได้ด้วยจังหวะนั้นแหละ ด้วยจังหวะที่มันมีบอลคอสเข้าไป ตรงกรอบประตู แล้วบอลแฉลบมา โอ้โห เฟร็ด มหาเทพ เกมนี้ต้องพูดถึงเฟร็ดให้เยอะๆครับเพราะว่าเฟร็ดเป็นหนึ่งคนที่แบบฟอร์มแบบร่างทองจริงๆอะในเรื่องของการตัดบอล ในเรื่องของการวิ่ง press แม่งเฟร็ดวิ่งทั้งเกม เฟร็ดนะครับเกมที่เล่นดี เราชม เฟร็ดเกมที่เล่นแย่ เรา ว่าแย่ เราไม่มีการอวยอะไรเกิดขึ้นครับเฟร็ดดีคือดีเฟร็ดไม่ดีคือไม่ดีแต่เกมนี้เขาทำหน้าที่ของเขา <coughs> สมบูรณ์แบบมากๆหนึ่งเกม ในเรื่องของการตัดบอลครับในเรื่องของการ high pressing ในเรื่องของการวิ่ง press เขาทำได้เป็นอย่างดีเลยคือเฟร็ด แม็กทอมนะครับผมเขาทำหน้าที่ในเรื่องของการตัดเกม ในเรื่องของการขึ้นโหม่งขึ้นสกัดได้ดี สุดท้ายเรามาได้ประตูนะครับจากคนที่เราไม่คิดว่าเขาจะยิงประตูเลยนั่นก็คือเฟร็ด ยิงด้วยเท้าขวาด้วยนะครับยิงด้วยที่เท้าที่เขาไม่ถนัดเลย อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับเฟร็ดนะครับสร้างความมั่นใจต่อไปครับเฟร็ด อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบทั้งหมดในเกมเมื่อคืนของราล์ฟ รังนิกและมีการเปลี่ยนแปลง นะครับผมของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ใครเห็นด้วยนะครับผมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใครที่ไม่เห็นด้วยนะครับผมรบกวนนะครับคอมเมนต์บอกผมทีคิดต่างบอกผมด้วยนะครับ ผมจะได้เอาไปคิดต่อ เนาะ ส่วนนะครับผมคะแนนผู้เล่น ผมขอให้ดาวิด เดเคอา ก่อนเป็นคนแรก คนแรกเลยดาวิด เดเคอานะครับผมจะให้คะแนนไปเลย ถ้าคะแนนเต็มสิบนะผมให้ เดเคอาประมาณสักเจ็ดละกันเขามีลูกเซฟนะครับผมเขามีลูกเซฟนะแต่เขาไม่ได้เซฟเยอะในเกมนี้ เขามีลูกที่หลุดเหมือนกัน ทีมชนะครับผมผมบวกคะแนนให้สักประมาณเจ็ดละกัน เนาะนะครับ ส่วนคู่เซนเตอร์ของเรานะครับเอา ลินเดเลิฟก่อน ลินเดเลิฟนะครับเราเคยพูดว่า เขาคือจ่าถอย เมื่อเมื่อฝั่งตรงข้ามนะครับเล่นเกมสวนกลับมาเขาชอบจะถอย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 ก่อน ถอยเพื่อจะ แพ็กเกมรับนะครับหรือยืนให้มันตรงตำแหน่งก่อนแล้ว ค่อยเข้าสกัดเข้าทำ แต่เมื่อคืนนะครับมันมีจังหวะหนึ่งช่วงท้ายๆเกมเลย ถ้าจังหวะนั้น ใครว่าวินฟิดซาฮา หลุดไปได้จังหวะนั้นน่ะ คือหนึ่งหนึ่งนะเว้ย คือหนึ่งหนึ่งเลยนะเว้ยมีสิทธิ์เป็นไปได้เลยเพราะว่าจอร์แดนอาฮิลฝั่งตรงข้ามกำลังวิ่งเติมขึ้นมาเลย แล้ว มันเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อคือ เขาไม่ถอยครับ ลินเดเลิฟจังหวะนั้นไม่ถอย วิ่งใส่สกัดยอมเสียใบเหลือง นี่สิ นี่สิผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไงก็ต้องยอมเสียใบเหลืองให้ได้ เพราะฉะนั้นครับผม ทางวิตอรีเลิฟผมให้คะแนนไปที่แปดครับ <coughs> ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับผมแฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันของเรา วันนี้เราได้เห็นบทบาทหน้าที่ในเรื่องของเกมรับนะครับในการคุมแผงเกมรับของแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับเขาทำได้เป็นอย่างดีในเรื่องของการเช็คล้ำหน้าในเรื่องของการ ขึ้นโมงนะครับผมโอ้โหลูกลูกโมงนี่เก็บกินเรียบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทาง แฮร์รี่แม็กไกวร์ จนมาถึงจังหวะที่เกือบๆจะท้ายเกมเหมือนกัน แฮร์รี่แม็กไกวร์ขึ้นโมงลูกนั้นที่แม่งใจหายว่าเลือดไหลอะ คือ ความทุ่มเทความพยายามฟอร์มการเล่นตอนนี้คือแม็กไกวร์ perfect มาก หลังจากเกมที่แล้วที่เขาได้พิสูจน์ว่าเฮ้ยเขากลับมาได้ เขากลับมาได้ฟอร์มได้ นัดนี้เขาโชว์ให้เห็นในเรื่องของการเป็นผู้นำ โชว์ให้เห็นในเรื่องของความทุ่มเท มึงลูกจะมาแบบไหนกูไม่สนกูจะสกัดก่อน มึงลูกมาแบบไหนกูไม่สนกูจะเอาออกจากกรอบประตูกูก่อน จนเขาบาดเจ็บ อันนี้คือเป็นสิ่งที่แบบโอ้โห ผมสงสารแฮร์รี่แม็กควายมาก แฮร์รี่แม็กควายครับผมให้คะแนนความทุ่มเทความพยายามในเรื่องของการสกัดบอล ความทุ่มเทความพยายามในเรื่องของการพาบอลขึ้นหน้า ผมให้ไป แปดจุดห้า ส่วนฟูลแบ็กสองฝั่งครับ เติมเกมรุกสุดยอดนะครับผม อันนี้ไม่รู้ว่าคริสตัลพาเลซปิดไม่อยู่หรือว่าเป็นที่แผน แต่ผมคิดว่าเป็นที่แผนอ่ะเขาใช้ในเรื่องของฟูลแบ็กสองฝั่ง เติม เติม เติมและเติม คนที่รอซ้อนครับทั้งสองฝั่งเลยจะเป็นทางเฟร็ดและก็แม็กทอมิเน่ช่วยในเรื่องของการสกัดบอลเมื่อบอลมันไม่ไปแดนหน้า ทำได้เป็นอย่างดีฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งอเล็กเตเลสครับมีจังหวะครอสสวยๆดีโก้ดาโร่มีจังหวะครอสสวยๆมีจังหวะเลี้ยงจี้สวยๆมีจังหวะในเรื่องของการทำเกมสวยๆแล้วก็เกมรับไม่ได้หนีจากเกมรุกเลยอเล็กเตเลสครับผมให้ไปสักประมาณ เจ็ดจุดห้า ดีโก้ดาโร่รับไป เจ็ดจุดห้า ทำได้เป็นอย่างดี อ่า ส่วนแดนกลางอย่างที่ผมพูดไปแล้วมันเซอร์ไพรส์ผมมากว่าเฮ้ยไอ้สองคนเนี้ยมันเล่นดีได้ขนาดนี้เลยเหรอคู่แดนกลางคู่เนี้ย มันเป็นที่แผนที่ราล์ฟ รังนิกใส่เข้าไปด้วย แม็กทอมิเน่ช่วยในเรื่องของการสกัดบอล วิ่งในตอนที่ไม่มีบอล high press แดนสูง หรือว่าการเติมเกม ได้เป็นอย่างดี แม็กโทมิเน่ครับผมผมให้สักประมาณเท่ากันกับ ทางเซนเตอร์เลยคือแปด เฟสมึงเอาไปเลย เก้า ผมให้คะแนนยิงประตูของเฟสด้วยเป็นเก้า การเติมเกมรุกการสกัดบอลการวิ่ง press แม่งเฟสคือหัวใจสำคัญเลยผมว่าแผนของราล์ฟ รังนิก คือแบบวิ่ง press วิ่ง press คือคุณต้องเห็นเฟสก่อนอะ ถ้าบอลหลุดออกมาจากแดนหน้านะเออถ้าบอลหลุดออกมาจากเซนเตอร์ของฝั่งเขาอ่ะคุณจะเห็นเฟสนะครับวิ่งโฉบเข้าไปก่อนเลย ได้บอลไม่ได้บอลไม่รู้ บอลจะโด่งบอลจะข้ามหัวอะไรไม่รู้แต่เฟสคือคนแรกที่วิ่งเข้าไป เออ เฟสแม่งความทุ่มเทความพยายามนะครับผมเกมนี้เยอะมากๆแล้วเขาทำได้เป็นอย่างดี ผมให้คะแนน เฟสเฟสนะครับไปที่ เก้า ให้การยิงประตูด้วยหนึ่งแต้ม การเล่นไปสักประมาณ แปดถึงแปดจุดห้า อ่าทีนี้เราพูดถึงบรูโน่ แฟร์นันเดส <coughs> บรูโน่ แฟร์นันเดสครับผมเกมนี้นะครับผมพิษสงของบรูโน่ ถามว่ามีไหมมี เยอะด้วย แต่ว่าเมื่อบรูโน่นะครับผมไม่ได้ทำเกมตามจังหวะของตัวเองมากสักเท่าไหร่ ผมว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสต้องปรับปรุงอีกนิดนึง ในเรื่องของการยิงผมเห็นบรูโน่ได้สับไกลหลายครั้งมากประมาณสามครั้งครั้งแรกติดเซฟ แล้วก็มีเหินคาน แล้วก็มี ยืนโล่งๆแต่ยิงติด คือบรูโน่หลังจากที่ได้ประตูเกมก่อนนะครับเขาอาจจะมีความมั่นใจในเรื่องของการยิง แต่ว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสครับผมในเรื่องของการจ่ายบอลในเรื่องของการเติมเกมในเรื่องของการวิ่งในเรื่องของการล้วงบอลจากแนวต่ำขึ้นแดนหน้าอันนี้คือสุดยอดอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องของการยิงครับบรูโน่นิดนึงนะครับ อีกนิดนึงถ้าทั้งสามประตูเนี่ยยิงเข้ากรอบผมให้คะแนนโคตรเยอะเลยบรูโน่นะครับเอาไปแปด เพราะว่าเขาเล่นได้ค่อนข้างดีเลย คือแผงแนวรุกอ่ะมันต้องพึ่งบรูโน่ค่อนข้างเยอะ ทุกคนนะพึ่งบรูโน่ค่อนข้างเยอะในเรื่องของ ถ้าคุณสังเกตเห็นมีจังหวะหนึ่งที่แม็กโทมิเนียเลี้ยงกำลังจะเข้าไปข้างในแล้วแต่ว่าเห็นบรูโน่ยืนอยู่ฝั่งขวาล็อกมาทีหนึ่งแล้วจ่ายให้บรูโน่แล้วค่อยคอร์สเข้าไป เห็นได้เป็นอย่างดีว่าทีมเราต้องพึ่งบรูโน่ครับ ต้องพึ่งบรูโน่ในเรื่องของการจ่ายบอลเข้าไปด้านใน มันจึงทำให้จังหวะบางอย่างนะมันเสีย จังหวะบางอย่างมันเสียครับเพราะฉะนั้นครับถ้าบางที มันจะเข้าไปด้านในแล้วอ่ะคุณไม่ต้องย้อนกลับมาให้บรูโน่ก็ได้ สาดเข้าไปเลย บางทีจังหวะนั้นน่ะโดอาจจะยืนโล่งๆอยู่ก็ได้โดอาจจะทำประตูให้เราก็ได้ มันเป็นไปได้ครับบรูโน่ให้ไปแปดคะแนนครับ ส่วนมาคารัตฟอร์ดนะครับเกมนี้ พิษสงน้อยไปหน่อย การเลี้ยงจี้การอะไรวันนี้ไม่ค่อยหลุด หลุดยาก เพราะว่าเกมรับของเขามันเหนียวอยู่แล้ว การวิ่งทะลุลายวันนี้ไม่เห็นเลยจากทาง มาคารัตฟอร์ดมีจังหวะล้ำหน้าไปค่อนข้างเยอะ เออ มาคารัตฟอร์ดผมให้ไปสักสักประมาณเจ็ดละกันให้คะแนนน้อยหน่อย ส่วนคริสเตียโนโรนัลโดครับวันนี้ เพจเป็นแล้วนะ <laughs> เพจเป็นด้วยแผนของราล์ฟ รังนิกแล้วนะครับการจบสกอร์นะครับผมวันนี้มีหลุดหลุดไป มีหลุดหลุดไปหลายลูกนะครับเขามีจังหวะยิง จะจ่อ ถือว่าไม่จ่อ ลูกนั้นพักอกแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาติดผู้รักษาประตูแล้วก็มีจังหวะหลายลูกที่เขาได้โหม่งนะครับผมก็ยังทำสกอร์ไม่ได้แต่ว่าการหาจังหวะยิงการยืนตำแหน่งการในเรื่องของ pressing วันนี้ คริสเตียโนโรนัลโดทำได้ค่อนข้างดีครับ ผมให้สักประมาณ เจ็ดจุดห้า แล้วกัน เพราะว่ายิงประตูไม่ได้ เนาะนะครับ ส่วนนะครับผม ทาง ฝั่ง จาดอนซานโช วันนี้คือเห็นผลมากๆว่าการพาบอลขึ้นหน้าจากริมเส้น มันต้องใช้คนเนี่ย มันต้องเป็นจาดอนซานโชอ่ะ คือครึ่งหลังเนาะครึ่งหลังที่เราเปลี่ยนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปลี่ยนจาดอนซานโชออก แล้วส่งทางเมสันกรีนวูดลงมาทางฝั่งขวาแทน ผมมีความรู้สึกว่าบอลมันไม่คืบหน้าครับ เป็นความรู้สึกของผมเองหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเมื่อเปลี่ยนจาดอนซานโชออกแล้วส่งเมสันลงมา บอลมันไม่คืบหน้าเลยอะ <coughs> จาดอนซานโชครับเมื่อเขาได้บอลแน่นอนครับเขามีจังหวะเลี้ยงชากเลี้ยงกระจี้อ่าเลี้ยงจี้เข้าไปจ่าย ทำได้ค่อนข้างดี แล้วเลี้ยงจี้ปุ๊บตัด cut back กลับมาให้คนนั้นยิงให้คนนี้ยิง คือซานโชจะมีจังหวะแบบนี้ค่อนข้างเยอะ แต่เมื่อเปลี่ยนเอาซานโชออกแน่นอนครับ เราอยากได้ประตูเราต้องเปลี่ยนตัวที่ ชอบยิง ยิงคมๆ ยิงได้ทั้งสองเท้าทำให้คู่ต่อสู้สับสนได้ อย่างทางเมสันลงมา แต่ว่าถ้าคุณจะเปลี่ยนเมสันลงมา ผมว่า น่าจะเปลี่ยนเอาทางมาคัสรัชฟอร์ดมากกว่า ที่จะเป็นจาดอนซานโช จาดอนนะครับผม เขาทำเกมได้ค่อนข้างดีอ่ะผมชอบ เขาเลี้ยงจี้ได้เขาได้บอลแล้วเขาพาบอลขึ้นหน้าได้ดี แต่เมสันมันทำไม่ได้อ่ะ เมสันเมื่อได้บอลเขาจะไปด้านหน้า แต่เขาไม่เขาไม่ได้เลี้ยงจี้เหมือนกับจาดอนซานโชเขาจะแตะและเขาจะไปเลยใช้ความเร็วในการวิ่งไป จาดอนซานโชครับเขาเล่นอยู่ประมาณ แปดสิบ นาที ไม่ใช่ แปดสิบดิเขาเล่นอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นาทีประมาณเนี้ย ผมให้คะแนนเขาไปประมาณสัก เจ็ดจุดห้า เท่ากับโดเลย เขามีจังหวะพาบอลอะไรเยอะมากนะครับผมพาบอลขึ้นไปด้านหน้าจ่ายบอลเข้าไปตรงกรอบประตูค่อนข้างเยอะ อ่านี่คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ผมให้คะแนนไปส่วนตัวสำรองดอนนี่ได้บอลน้อยไปหน่อยไม่ให้คะแนนครับ เมสันกรีนวูดลงมาเป็นข้อผิดพลาดหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ลงมาแล้วมันยังไม่มี Impact อ่ะ มันไม่มีจังหวะยิงมันไม่มีจังหวะเลี้ยงจี้ไม่มีจังหวะจ่ายให้เพื่อนสวยๆเลยให้สักประมาณหกแล้วกัน ส่วนนะครับอีกคนหนึ่งที่ลงมาแอนโทนีอีลังกา อีลังกาครับลงมาเป็นลนๆ เขาเป็นดาวรุ่ง เขาเคยทำประตูได้ในเกมอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่าแต่วันนี้ที่เขาลงมาครับในเรื่องของการ หาช่องเขาหาช่องดีนะ มีจังหวะหนึ่งที่โดใจแทงทะลุให้กับอีลังกาแล้วแต่ว่าติดกองหลังก่อนอันนั้นเสียดายมากไม่งั้นเรา สองศูนย์ เลยอีลังกาแม่งวิ่งและ หรืออีลังกาวิ่งและลูกนั้นแต่ว่า โดจ่ายบอลให้ไม่ได้อีลังกาในเรื่องของการเล่นผมให้สักประมาณ หกจุดห้า แล้วกันให้มากกว่าทาง เมสัน นะครับ นี่คือทั้งหมดของหลังเกมเป็นความรู้สึกส่วนตัวของแฟนบอลหนึ่งคนครับ ใครที่เห็นด้วยนะครับพิมพ์เห็นด้วย ใครที่ไม่เห็นด้วยนะครับ รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ ช่อง LSW เด็กผีครับ ช่องสำหรับสายอวยสำหรับเด็กผี วันนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับ ใครที่ยังไม่ดูคลิปที่ผ่านมากลับไปดูคลิปให้ผมด้วย สวัสดีครับ